สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสรุปข้อมูล live stream ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดเนื้อหาหลักๆที่ทาง live stream เขาได้ประกาศไปนะส่วนรายละเอียดยิบย่อยอื่นๆผมจะขอยกไปพูดตอนที่มัน Update เข้าเซิร์ฟ Global Asia ของเราในวันอังคารหน้านะครับอ่ะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็มาไล่ดูกันเลยครับอย่างแรกครับตัวละครใหม่นะครับสำหรับตัวละคร Face ที่มาใหม่ในรอบนี้นะครับก็จะเป็น Arthur Chaos ครับจะเป็นตัวละครตั้งต้นระดับ ยู อาร์ ตัวที่สองเพื่อนๆที่สำคัญเป็นตัวละครสีเขียวนะครับไม่ใช่ธาตุแสงแล้วก็ไม่ใช่ธาตุมืดด้วยนะและจากที่ได้ดูใน live stream นะครับผมบอกเลยว่าอาร์เธอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งโหมด พี วี พี แล้วก็โหมด พี วี อี อีกด้วยนะใครที่อยากจะดูแอนิเมชันหรือว่าตัวอย่างทีมของอาร์เธอร์นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปลองย้อนดูใน live stream ได้นะอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up ของอาร์เธอร์ก่อนดีกว่าว่าว่า Face รอบนี้นะครับมันน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับ line up นะครับก็ตามนี้เลยเพื่อนๆตัวละคร Face นะครับที่อยู่ในตู้ถ้าไม่รวมอาร์เธอร์นะจะเป็นป่าแสงนะครับบันแสงลูเชียมาร์กาเร็ตแล้วก็ทั้งสามพี่น้องเลยครับจะเป็นดันนรกนะครับเอเทโรซาคุ้มคลั่งแล้วก็เซลดิสเขียวนะส่วนตัวละครอื่นๆนอกเหนือจากตัวเฟสนะครับในตู้นี้เนี่ยบอกเลยว่าแทบทุกตัวเนี่ยน่าสนใจเกือบหมดเลยแก๊งแรกนาล็อกที่น่าสนใจนะครับก็จะมีเป็นลุงเทียอาเฟ roxy ข้างนะครับสามตัวนี้เนี่ยได้ใช้เยอะมากๆนะส่วนตัว seasonal ที่น่าสนใจนะครับมีทั้งเฟย่าว่ายน้ำลูเชลมาร์กาเร็ตว่ายน้ำนะครับรวมไปถึงลูเชลสีเขียวตัวล่าสุดด้วยนะส่วนทามิเอลแดงกับ sariel เขียวเนี่ยสองตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวละคร sup ที่เอาไว้ใช้ประสานเพื่อเอาความสามารถเมตตาที่ขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับส่วนคนที่ต้องการตัว sup ตำแหน่งสี่นะครับตู้นี้เนี่ยก็มีเสริมทั้งเผ่าเทพอสูรนะครับอย่างจันโนล่ากับคิวแซกส่วนคอมนางฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเอลเต้สีเขียวตัวนี้นะครับต่อมารายละเอียดของตู้นะครับตู้นี้ก็จะเหมือนกับตอนดัดปีใหม่เลยเพื่อนๆจะมี mileage อยู่สามระดับด้วยกันนะครับเป็นสามร้อย หกร้อย แล้วก็เก้าร้อยนะครับสำหรับ mileage ที่สามร้อยกับหกร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยยังเหมือนเดิมนะจะมีโอกาสออกเพียงแค่ตัวละคร เอส เอส อาร์ เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่า Arthur Face ตัวใหม่ที่เป็นตัวตั้งต้นระดับ ยู อาร์ มันจะไม่ออกตอนสามร้อยกับหกร้อยตรงนี้นะใครที่อยากได้ Arthur แล้วดวงซวยเพื่อนๆจะต้องเปิดให้ครบเก้าร้อยถึงจะสามารถรับ Arthur แบบการันตีได้นะครับ ก็สำหรับข้อมูลตู้จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเรามาดูความสามารถอาเธอร์ว่าอาเธอร์ตัวนี้จะเป็นผู้กอบกู้คอมมนุษย์ได้หรือเปล่านะครับ ก็มาเริ่มจากเอกลักษณ์ของเขากันก่อนครับสำหรับเอกลักษณ์อาเธอร์ตัวนี้นะครับจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่ามนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อพวกพ้องมนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คน ทุกครั้งที่เกจเพิ่มขึ้น หนึ่ง จุด ของพวกพ้องเผ่ามนุษย์จากการใช้ skill ขยับการ์ดหรือว่า rank up นะครับอาเธอร์จะทำการมอบเสียงเรียก Chaos ให้กับตนเองได้นะ และเมื่อเริ่ม turn หากเสียงเรียก Chaos ถึงขั้นสูงสุด เขาก็จะทำการปลดออก แล้วก็ทำการมอบ Chaos ครอบงำให้กับตนเองไปเลยเวลา สอง turn ครับ โดยเอฟเฟกต์เสียงเรียก Chaos นะครับ จะมีความสามารถเพิ่มป้องกัน cri ได้ สิบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงสุดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์สามารถเก็บ stack ได้สูงสุด สี่ อัน หรือว่าป้องกัน cri สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับพลังชีวิตสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ส่วนเอฟเฟกต์ Chaos ครอบงำนะครับ จะมีเอฟเฟกต์ยั่วยุศัตรูพร้อมกับเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์และจะทำการปลด debuff ที่ติดบนตัวเอง สอง อัน นอกจากนี้เวลาใช้ skill ยังเสริมความแรงให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดของตนเองได้อีกด้วยครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่อาเธอร์เขาได้ buff Chaos ครอบงำนะ ทุกท่าของอาเธอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นแบบมหาศาลมากๆเพื่อนๆ ต่อมา skill ใช้งานนะครับ ท่าแรกจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดียว ความแรง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มีความสามารถ Flash นะครับ โดยความสามารถนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถใหม่นะ มันก็จะเป็นความสามารถลูกผสมนะครับแฟนนี้จะเพิ่มอัตรา cri เป็น สอง เท่า และเวลาที่โจมตีศัตรูที่ติด debuff อยู่ ความแรงเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่าอีกด้วยครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าหมู่ จะมีผลถึง สอง อย่างในท่าเดียวนะ ก็เอฟเฟกต์แรกนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ประจันบานที่จะช่วยสร้าง damage เพิ่มเติม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ และนอกจากการทำ damage แล้วนะครับ ท่านี้เนี่ยมันยังมี debuff ตราประทับแห่งความมืดไปเลยว่า สอง turn ให้กับศัตรูที่โดน damage อีกด้วยนะ ก็สำหรับเอฟเฟกต์ตราประทับความมืดนี้นะครับ จะมีความสามารถในการระงับความสามารถด้านฟื้นฟูของศัตรู พร้อมทั้งทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ สร้าง damage หมู่ได้เบาลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สุดท้ายครับท่าไม้ตายอาเธอร์จะทำการมอบพลัง Chaos ให้กับพวกพ้องไปเลยเวลา สาม turn ครับ โดยพลัง Chaos นี้นะครับจะเพิ่ม stat ทุกอย่างถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับรับ damage จากท่าไม้ตายลดลงสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ท่านี้นะครับยังไม่สนพลังป้องกัน cri ของศัตรูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจะทำการสร้าง damage เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีเอฟเฟกต์สะบั้นที่จะช่วยเพิ่มอัตรา cri ได้ถึง สาม เท่านะครับ และหลังจากนั้นอาเธอร์ก็จะทำการมอบเสียงเรียก Chaos ให้กับตนเองสูงสุด สี่ อันด้วยกันนะ นอกจากนี้เมื่อตนเองอยู่ในสนามนะครับ และถ้ามีพลัง Chaos อยู่ ตนเองจะสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับลด damage ที่ได้รับลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของอาเธอร์ระดับ ยู อาร์ ที่จะเข้ามาใน patch หน้านะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้อาเธอร์ตัวนี้นะครับหรืออยากได้ตัวละครข้างตู้ เพื่อนๆก็เตรียมเพชรไว้ให้พร้อมนะครับ และถ้าใครที่เพชรไม่พอก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะอีเวนต์ระดับ festival นะครับทีมงานเขาต้องแจกเพชรอยู่แล้วนะ โดยกิจกรรมแจกเพชรใหญ่สุดในรอบนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลย กิจกรรม Login Bonus ครับจะแจกเพชรรวมนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย เม็ดเลย โดยระยะเวลาแจกเนี่ยมันจะแจกตลอดทั้งเดือนเลยนะ เป็นระยะเวลารวม ยี่สิบแปด วันหรือว่า สี่ สัปดาห์ครับ และแน่นอนแจกแค่เพชรสองร้อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่พอสำหรับพวกเราอยู่แล้วนะ ทีมงานเขาก็มีเตรียม Gacha ฟรีสุดพิเศษครับให้กับเราถึง สอง ตู้ด้วยนะครับ โดยครึ่งแรกก็จะเป็นตู้นี้ครับ เขาจะแจกตั๋ว Step Up นะครับสูงสุดทั้งหมด สิบ ใบด้วยกัน line up ของตัวละคร Step Up ครึ่งแรกนะครับก็จะเป็น สิบ ตัวตรงนี้เพื่อนๆ ตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครจาก Ragnarok นะ ส่วนตัวละครที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากซีรีส์ Ragnarok เนี่ยก็จะมีเป็นน้อง DaNe ว่ายน้ำกับโกเทอร์ฮาโลวีนนะครับ และถ้าเพื่อนๆเปิดครบตาม step ที่กำหนดนะครับ ยังสามารถรับตัวละครเพิ่มเติมได้ด้วยครับ ก็ step ที่สองนะครับเพื่อนๆจะได้รับป่าเขียวฟรี step ที่ สี่ ได้เป็นน้องฮอกจังนะครับ step ที่ หกอาเธอร์เขียว แล้วก็ step ที่ แปด เป็นเกียร์มอตัวพิเศษนะ ส่วน step สุดท้าย step ที่ สิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเลือกรับตัวละครใน line up ที่ต้องการ หนึ่ง ตัวได้เลยครับ อ๋อใช่แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ทุกตัวที่เพื่อนๆสุ่มได้จากตู้ Step Up ตู้นี้นะครับ จะได้รับในระดับ ยู อาร์ ปลดเลเวลถึง เก้าสิบ แบบพร้อมใช้งานเลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมี mileage สะสมด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเก็บครบ สุ่มครบทั้งหมด สิบ รอบด้วยกันนะครับ จะสามารถรับของรางวัลเพิ่มเติมตรงนี้ได้อีกด้วยนะ โอเค ก็สำหรับตู้พิเศษครึ่งแรกจบไปนะครับ ส่วนตู้พิเศษครึ่งหลังนะครับ part ที่สองเนี่ยทีมงานเขาแค่มาบอกเปรยๆเพื่อนๆเขายังไม่บอกรายละเอียดทั้งหมดนะ และถ้าดูจาก spoil ใน live stream นะ เขาจะแจกตัวละครระดับ festival ให้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะ ต่อมาอีเวนต์ Special Mission นะครับสำหรับรอบนี้ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบนะครับจะได้รับตั๋วเปิด Gacha ตู้เฟสนะครับสิบใบตรงนี้นะ แล้วก็รางวัล final จะได้เป็นสร้อยคอระดับ ยู อาร์ นะครับถึง สาม เส้นเลย นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรม Wish Box อยู่ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม Wish Box นะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็น rerun costume แก๊งเจ็ดบาปนะครับชุดเก่าที่เคยแจกไปแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยได้นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ห้ามพลาดเพราะชุด costume ต่างๆของเกมนี้ มันสามารถช่วย boost ค่าพลัง ไอ ดี ได้ด้วยนะ ที่สำคัญมันยังแจกวัตถุดิบทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับจากบอสสามตัวแรกบอสนกบอสกวางแล้วก็บอสหมาให้อีกอย่างละเซตด้วยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพราะถ้าเพื่อนๆได้ของเหล่านี้ไปเพื่อนๆสามารถเอาไปปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของตัวละครเฉพาะทางที่ไว้ใช้เคลียร์สัตว์อสูรตัวนั้นๆได้นะครับและมันก็จะทำให้เราสามารถเคลียร์เพื่อเอาไปฟาร์มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของตัวอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะดังนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์บิงโกนะครับก็ของรางวัลที่ได้นะครับจะเป็นตามนี้เลยนอกจากนี้ก็จะมีพาเลทบอสกิจกรรมด้วยนะครับของรางวัลที่ได้ก็ตามนี้นะรางวัลเคลียร์ครบสามสิบรอบนะครับได้เพชรสิบเม็ดยิ่งไปกว่านั้นที่ศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ย บอสแต่ละตัวนะครับยังมีตราประทับให้เราแลกได้สูงสุดสิบอัน ซึ่งบอสเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันเท่ากับว่าเราสามารถเก็บตราประทับตำนานตรงนี้เนี่ยได้รวมนะครับสูงสุดอยู่ที่สามสิบอันเลยนะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเขาวงกตใต้ดินซีซั่นที่เก้านะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆเคลียร์เขาวงกตใต้ดินได้รางวัลสุดท้ายนะครับที่จะได้รับเนี่ยก็จะเป็นเพชรสูงถึงสามสิบเม็ดนะส่วนร้านค้าเขาวงกตใต้ดินนะครับของที่สามารถแลกได้นะครับก็จะตามนี้เลยตราประทับตำนานนะครับสูงสุดห้าสิบอันแล้วก็มีเพชรสิบเม็ดรวมไปถึง costume limited ของตัวละคร fest ต่างๆนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะแล้วก็ต่อมากิจกรรมเพชร Payback นะครับสำหรับกิจกรรมเพชร Payback นะครับ line up เนี่ยก็เหมือนกับตอนดัตปีใหม่เลยเพื่อนๆจะมีวัตถุดิบอัปเกรด costume เหรียญปลุกพลังแฝงสร้อยคอ เอส เอส อาร์ นะครับ ค้อนทั่งหินสลัก ยู อาร์ นะครับ และสุดท้ายที่ เก้าร้อย เพชรนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ costume ของอาร์เธอร์ระดับ เอส เอส อาร์ ตรงนี้นะ อ๋อใช่ แล้วผมเกือบลืมพูดไปครับ มันจะมีเซต artifact ครบรอบ สี่ ปีของทางฝั่ง Global อยู่นะครับ ความสามารถของมันก็คือเพิ่มความสามารถด้านป้องกัน N เปอร์เซ็นต์ของพวกพ้องที่ติด debuff นอกจากนั้นทุก debuff ที่ติดบนตัวพวกพ้อง หนึ่ง อันนะครับ จะรับ damage จากศัตรูลดลง X เปอร์เซ็นต์สามารถ stack ได้สูงสุด สาม ครั้ง ไม่สามารถใช้ได้ในคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นของดูอิตซาเนลี่ครับความสามารถของมันก็คือเมื่อตนเองใช้ skill ปลด debuff ที่ติดบนตัวพวกพ้อง หนึ่ง อัน จะเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่ามนุษย์ สองเปอร์เซ็นต์สามารถเพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ เอช พี ของพวกพ้องที่ถูกปลด debuff ทุก หนึ่ง debuff จะฟื้นฟู ห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดให้อีกด้วยครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายครับ ขอแถมนิดนึงสำหรับร้านค้า Hawk Pass เดือนต่อไปนะครับ ชุดที่จะมาเนี่ยก็จะเป็นของ King เพื่อนๆ ราชาภูตฮาร์เลควินนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสรุป live stream ก็สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも。